สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ปี 2665 นี้นะคะ เป็นปีขานนะคะ เสือนำโชคนะคะเพื่อนๆ ปีนี้สำหรับช่องดินน้ำลมฝนแฟมิลี่ของเรานะคะ คลิปนี้คลิปแรกนะคะ ขอเปิดคลิปด้วย ไร่แตงโมของเรานะคะ เริ่มแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะมีการตัดยอด แตงโมของเรานะคะ โดยใช้กรรไกรนี้ตัดนะคะเพื่อนๆ ไปกันเลยค่ะ อันนี้นะคะคือไร่แตงโมของเราฝั่งกันนี้นะคะ ที่เราปลูกแตงโม ทั้งหมด 3 สายพันธุ์นะคะ ทั้งหมด ก็ 24 ร่องนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเราก็จะแบ่งเป็น แตงโมสายพันธุ์ อันนี้สายพันธุ์ King Orange นะคะ ซึ่งข้างในจะเป็นสีเหลืองอันนี้ทั้งหมด 7 ร่องนะคะ แล้วก็จะต่อด้วย ไฮล็อก ไฮล็อกนี้ 3 ร่องนะคะเพื่อนๆ ซึ่งข้างในหรือตอร์ปิโดนะคะเพื่อนๆ ซึ่งจะลูกทั้งไฮล็อกกับตัวของ King Orange นี่จะเป็นลูกแตงโมที่ยาวๆนะคะ ซึ่งปีที่แล้วที่เราปลูกเนี่ย ลูกค้าชอบมากเลยค่ะ กรอบก็ฝั่งคันนี้เป็น แตงโมกินนารี เป็นแปลงที่เหลือทั้งหมดนะคะเพื่อนๆ อันนี้ทั้งหมดแตงกินนารีจะเป็นลูกกลมๆนะคะ อันนี้คือพันธุ์กินนารีนะคะ วันนี้เรามา ตัด ยอดแตงโมกัน การตัดยอดแตงโมนี่ก็จะเป็นการ ตัด ยอดให้ เขามีการแตกกิ่งแขนงออกมาแล้วก็เพิ่มผลผลิตให้เราด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ พี่สมก็ มาตัดยอดอันนี้นะคะ เริ่มตัดยอด ทำเองนะคะ วันนี้พี่ฝนก็มาช่วย นี่นะคะ พี่ฝนก็จะเริ่มมาตัด แถวนี้นะคะ อันนี้แถวนี้นะคะ พี่ฝนจะตัดนะคะ นี่ อันนี้ใบเจ็ดใบเราเริ่มตัดยอดนะคะเพื่อนๆ แตงโมเราก็ได้ อายุเขานี่ก็ ที่จริง15 5 วันนี้ก็เริ่มแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่นี้เรามาตัดวันที่18อันนี้ก็เริ่มยาวนะคะ อันนี้พี่ฝนก็จะตัด ตรงนี้เลยนะคะ ตรงกึ่งกลางนี้เลยนะคะกึ๊บอย่างนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้ก็ เดี๋ยวแขนงเขาก็จะเริ่มออกตรงนี้นะคะ แยกออกไปถ้าเราไม่ตัดเนี่ยมันก็จะออกยอดหมดนะคะ ถ้าเราตัดแล้วเขาก็จะออกกิ่งแขนงออกไป ก็จะทำให้เราเพิ่มผลผลิตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการตัดแต่งกิ่งแขนงอีกนะเพื่อนๆ อันนี้ อันนี้ฝนก็จะตัด อันนี้ก็ตัดได้นะคะนี่ อันนี้ตัดอันไหนตัดไม่ได้เราก็เด็ดเอานะคะ นี่เด็ดออก อันนี้น้อย น้อยเราก็มือเด็ดออกนะคะเพื่อน นี่เด็ดออก นี่พี่ฝนก็เด็ดออก นะคะพี่ฝนก็ตัดนะคะในการตัดนะคะถ้าเป็นอย่างนี้ ยอดของเขาที่ตัดนะเราก็ตัดกึ่งกลางตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ตึ๊บอย่างนี้เลยนะคะ อย่างอันนี้ หญ้าเนี่ยเราก็จะถอนออกนะคะ เอาออกไปเลยค่ะเพราะว่ามันแย่งอาหารต้นแตงโมเรา อย่างอันนี้ เราก็ใช้มือเด็ดได้นะคะเพื่อนๆ เด็ดออก อย่างอันนี้ ต้นนี้เนี่ย แตงโมเราเนี่ย จะยอดจะยาวไปอย่างนี้ ถ้ายอดยาวไปอย่างนี้เนี่ย เราก็จะตัด ออกไปเลยค่ะ ตัดอย่างนี้เลย อึ๊บอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้ายอด แตงโมเนี่ยหลังจากตัดแล้วเนี่ยกิ่งแขนงเขาออก ถ้าเขากิ่งแขนงเนี่ยเขาเลื้อยไปจนสุดพยางนี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะมาตัดแต่งกิ่งแขนงกันอีกรอบหนึ่ง อันนี้ ยอดตอนนี้เราก็ตัดยอดก่อนการตัดยอดนี่ เพื่อจะให้เขามีการแตกกิ่งแขนงเพิ่มผลผลิต ของแตงโมเรานะคะเพื่อนๆ อันนี้พี่ฝนก็ต้องตัดเนี่ย นี่นะคะ นี่ก็ จะถอนหญ้าออก แตงโมของเรานี่ค่ะเพื่อนเราใช้ปุ๋ยสูตร15 15 15นะคะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอค่ะ ให้ทุกๆ7วันนะคะ โดยผ่านทางน้ำนะคะ เราก็ให้มากับน้ำนะคะผสมกับน้ำแล้วก็ มาผ่านน้ำหยดนี้นะคะมาทางต้นของเราเนี่ยจะแข็งแรงมากค่ะต้นแตงโมนะคะ แถวที่พี่ฝนตัดนี้เป็น สายพันธุ์ของกินนารีนะคะเพื่อนๆเป็นแตงโม ลูกกลมๆนะคะ จากที่เราปลูกเมื่อ2ปีที่แล้วนะคะแตงโมพันธุ์นี้ กรอบอร่อยมากเลยค่ะลูกค้าเราชอบมากเลย สำหรับลายแตงโมเรานะคะ ถ้า แตงโม บางต้นเนี่ยเราก็จะอาจจะมีใบหยิกๆนี้นะคะอันนี้เดี๋ยวทาง พี่สมของเราก็จะมาดูว่ามันเกิดจากอะไรนะคะว่าเกิดจากเพี้ยหรือเปล่าถ้าเกิดจากเพี้ยก็จะรักษาตามอาการเลยนะคะสำหรับ แตงโมที่ เราดูแล้วไม่สมบูรณ์นะคะเพื่อนๆ นี่ อันนี้คือการตัดยอดแตงโม แตงโมแปลงนี้นะคะเพื่อนๆทั้งหมดประมาณ4ไร่ซึ่งเป็น แตงโมที่ได้จากต้นกล้าที่เรา เพาะเอาไว้นะคะแล้วก็มา ปลูกลงใน ร่องแปลงแบบนี้นะคะเพื่อนๆส่วนอีก ด้านหนึ่งนะคะเพื่อนๆฝั่งกันนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ประมาณเนื้อที่ประมาณ2ไร่ เป็นแตงโม เสือดำนะคะพันธุ์เสือดำซึ่งเราใช้ เมล็ดแตงโมปลูกลงไปในร่อง อย่างนี้นะคะ นี่อย่างอันนี้ จะเห็นเลยนะคะว่าจะมีอยู่ประมาณ3ต้น อันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมา ดูนะคะว่า ต้นไหนที่เราจะเอาไว้นะคะ แตงโม4สายพันธุ์นี้นะคะเพื่อนๆลงหลุมพร้อมๆกันนะคะ แล้วอายุการเก็บเกี่ยวของเรานี่ก็อยู่ที่ประมาณ70วันนะคะหลังจากที่ เราลงแตงโมลงไปใน หลุมนี้แล้วนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ70วันเริ่มนับตั้งแต่วันที่18ที่เราลงหลุมไปนะคะ18 19 20แล้วก็จะประมาณ ปลายเดือนกุมภาพันธ์2565นะคะเพื่อนๆเราก็จะ ได้กินแตงโมกันแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดินน้ำลมฝนแฟมิลี่ของเราด้วยนะคะสนใจสั่งซื้อแตงโมเราได้นะคะล่วงหน้าได้ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ